Doraemon ตอนคดีลักพาตัวซึเนโอะ
<laughs> ลูกชายของเธออยู่กับฉัน ถ้าต้องการตัวคืนให้เตรียมเงินเอาไว้สามสิบล้านเยน
เย้
อืม แล้วฟังนะ ถ้าขืนไปฟ้องตำรวจแล้วก็ ลูกชายเธอไม่รอดแน่นอน
อุ้ยตายจริงน่ากลัวจังเลยนะจ๊ะเนี่ย
เน่แม่ครับ
อืม
ลูกโอจะมีโอกาสโดนลักพาตัวบ้างไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้โห เพราะว่าบ้านเราเนี่ยนะมันรวยมากเลยนะจ๊ะลูกโอ แล้วลูกโอก็เป็นเด็กน่ารักมากๆด้วยถ้าถูกโจรลักพาตัวหมายหัวไปก็คงไม่แปลกหรอกจ้ะลูก
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับแม่แม่ทำยังไงดีนะเนี่ย
จ๋า
<laughs> ไปก่อนนะครับ แม่เกิดเป็นคนรวยๆนี่นะฉันเองก็รวยมากมีเงินสักอย่างจะซื้ออะไรก็ได้เป็นคนรวยๆก็ฉันเป็นคนรวยก็มันมีเงินมีกระตังละละละอะ อะ อะ เอ้ยเออเออ เฮ้ยตกกระจายหมดเลย เฮ้ย กลัวมีคนมาจับ เพราะเราทั้งหล่อทั้งรวย
ลักพาตัว
ลักพาตัว อืม
อืม
ก็นะก็พอดีที่บ้านฉันนะมันรวยน่ะแล้วฉันนะก็สุดหล่อแล้วก็น่ารักมากคิดว่าคงจะเป็นเป้าหมายหลักของพวกโจรลักพาตัวนั้นนะแล้วก็
อืมเอออืมอืม
พวกนายสองคนน่ะ
อืม
อืม
ฉันขอมอบหน้าที่สำคัญในการเป็นบอดี้การ์ดให้กับพวกนายทั้งสอง
อ๋ออ่าอ๋อ
ฮะ เออลักพาตัวเหรอ
อืมอืมไม่หรอกมั้งอื
อืม
ม
ฮะ
ฮ่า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 
<laughs> แล้วทำไมพวกเราถึงต้องปกป้องซึเนโอะด้วยเล่า
เออใช่ใช่ใช่
ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเมลอนของนายอร่อยชะมัดเลย
รอเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เหรอ
เมลอนอร่อยใช่ไหม
เออ
เออ
มันก็แหงอยู่แล้วสิเพราะว่ามันเป็นมัสเมลอนพันธุ์ที่ดีที่สุดเลยน่ะ
หืม
อืมอืม
อ่ะ
อะไร
ฮะ
เอาคืนมาเลย
ฮะ
ฮะ
ถ้าไม่ยอมเป็นบริการให้ฉันก็เอาเมลอนคืนมาเลยเอามา
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
เอา เอามาทานไปหมดเลย
นะครับ
โอ้ลูกโอจ๋าจะไปไหนระวังตัวด้วยนะจ๊ะลูก
ครับแม่จ๋าแม่จ๋า
อ๋อฮะ
โอ้ย
อ้าว อ้าวตายจริงอะไรกันล่ะ
อ๋อนี่นายสองคนปกป้องฉันให้ดีๆด้วยล่ะ
เออเออเออ
เออ แน่อยู่แล้ว
สสสบายมากอย่าห่วง
โย่งั้นตามมา
เออเอ้ย
โอ้
เอ้ย
จะบ้าตายแค่ไปเรียนพิเศษยังต้องมีบอดี้การ์ดตามมันเวอร์ไปหน่อยแล้ว
ฉันน่ะไม่คิดว่าการลักพาตัวมันจะง่ายขนาดนั้นเลยนะ
ถึงจะเป็นโจรลักพาตัวจริงนะก็คงเห็นหมอนั่นเป็นแค่เด็กเอาแต่ใจตัวเองเท่านั้นแหละ
อืมใช่ไม่จับตัวไปหรอก
ไม่จับตัวไปหรอก <laughs> Doraemon คนคนนั้น
เออมองจากภายนอกก็น่าจะเป็นคนดีดีนะสงสัยจะมาถามทางแล้วมั้ง
เออคือว่าขอโทษนะครับ
เออว่ายังไงเหรอครับ
คือว่าเป็นแบบนี้นะครับ
เออ
เออคือว่าจะว่ายังไงดีไม่ทราบรู้จักบ้านคุณเซกิหรือเปล่าครับ
อ้อถ้าเป็นบ้านคุณเซกิแล้วก็ตรงไปทางนั้นนะ
เฮ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหม
นั่นน่ะสินะ
ครับจากนั้นก็
เอาล่ะครับผมจะเซไปทางนั้นครับ
วันนี้จะมีของว่างอะไรนะ
อ่าเมื่อกี้ก็กินเมลอนไปแล้วเป็นไอติมก็ไม่เลวนะ
ไอติมเหรอโอ้ยงั้นก็ดีดิ <laughs> แต่น้ำแข็งใสเองก็น่าสนใจนะ
เออ ดีมากดีมากใช่ไหมใช่ไหม เออเออเอ้า
ซึเนโอะล่ะ
นั่นดิ หายไปไหนแล้วล่ะ
นี่ซึเนโอะ
เซโนโอ
หรือว่าจะลืมของก็เลยกลับบ้านไปแล้ว
ฮะกลับไปคนเดียวเนี่ยเหรอฮะ
จะว่าไปมันก็ใช่นะ
อืมเออเอออ่ะเฮ้ยสงสัยจะถูกลักพาตัวไปแน่เลยอ่ะเอ้ย
อืม เออ สงสัยถูกลักพาตัวไปแน่เลย เออ มามาไม่จริงมั้ง
ไม่ไม่จริงนี่นี่เหมือนกับที่ลักพาตัว
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ทำไงดีอะทำไงดีทำไงดี ถ้ารู้แบบนี้คงตั้งใจดูกว่านี้หรอก
พูดแบบนั้นมันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำได้นี่นะ Time Machine
Time Machine
คราวนี้จะไม่ละสายตาจากซึเนโอะเด็ดขาดเลย
จะขออ้อมไปดักคนร้ายก่อนแล้วนะเอาไปเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเอ้ย ฮะ อ่าพอเรียกที่หัวมุมนั่นก็โดนจับตัวไปเลยอะสิ
อืมใช่คนเมื่อตะกี้นี่ไงน่ะ
อ๋ออ๋อคนเมื่อกี้เขาก็แค่มาถามทางไม่ใช่หรือไง
ขอบใจนะ
ครับ
เอ๊ะ เออดูนั่นสิ
ฮะ
คิดจะทำอะไรน่ะ เริ่มออกวิ่งแล้ว
อ่ะเอ้ยเออ
ฮะ
ฮะ ฮะเอ้ย
ใช่คนร้ายจริงๆด้วย
เฮ้ยคิดจะอ้อมไปดักเซโดนี่นะ
ไม่ยอมไม่ทำหรอกนะ
โอ้
ปืนใหญ่อัดอากาศ
นี่ขอโทษนะครับขอยืมแค่ห้องน้ำหน่อยครับมันจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ
ใจ
อ้า
โอ้ย
อ่ะ
ย โอ
โถ่แบบนี้เองเหร้อ
ยซึเนโอะล่ะซึเนโอะล่ะ
เฮ้ยแย่แล้วสิไปเร็วเข้าเร็ว
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ
ทำไงดีทำไงดี
ฮะถ้ารู้แบบนี้คงตั้งใจดูกว่านี้แล้วอะ
เอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี โดนเขาแล้วอีกแล้วแม่ ไหนบอกว่าจะไม่ยอมให้คลาดสายตาเลยยังไงเล่า
เฮ้ยก็เพราะนายน่ะดันพูดอะไรไม่เข้าเรื่องเลยอะสิเฮ้ยเฮ้ยใช้ time machine ย้อนกลับไปอีกรอบนึงเหอะ ไปเลยเร็วเข้าเร็วเร็ว คราวนี้ไปดักอยู่ที่เกิดเหตุเลยนะ
ซึเนโอะเดินตรงไปเรื่อยๆจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงสามแยก
อืม อ๋อ คนคนนั้นก็เข้าไปในตรอก จากนั้นก็ไปขอเข้าห้องน้ำ นี่ไง
พวกเราก็ตามเข้าตรอกจนทะลุออกถนนแต่ว่า ซึเนโอะหายไปแล้ว
เออหรือก็คือเหตุต้องเกิดทันทีที่ซึเนโอะเลี้ยวตรงหัวมุมอ่ะ
งั้นแค่ไปรอดูตรงนั้นก็พอใช่ไหม
ถ้าโดนเจอตัวจะเป็นเรื่องวุ่นเข้าละสิ เอานี่ดีกว่าผ้าคลุมล่องหน
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะมาแล้วนั่นไง ฮะ
อ๋อ เออหือเออ
ฮะ
ฮะ
หืม
อ่ะ
อ๋อ
หายไปแล้ว อ๋ออ้า
เฮ้ ย
ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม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 
เฮ้ยนี่หรือว่ารถคันนั้น คนบนรถจับตัวซึเนโอะไปอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยฮะ
เออใช่แบบนี้นี่เอง ถือแล้วรถคันนั้นไง
อ๋อซึเนโอะจะต้องอยู่ในรถคันนั้นแน่ๆเลย
หยุดนะ
หยุดนะ ทำไปเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเอ้ย
เฮ้ย โดราเอมอนมันหนีไปแล้ว
ฮะอ่าดีละเซ็ตที่กั้นรถไฟ เย้เย้ นี่แน่ อ่าเยี่ยมเอาเลยเอาเลย
เยี่ยม
กันไว้ อย่างงั้นเยี่ยมเลย
อืม อืมดูดิ เอ้า
อาเจ๋ย อาเจ๋ยไม่อยู่ไม่มีไม่อยู่เฮ้ยไม่มี
ไม่อยู่ไม่มี ไม่อยู่ อยู่ไหน
ไม่ไปได้ยังไงแล้วเนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ
โอ๊ยตายแล้วจู่ๆมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เฮ้ย
ขอโทษนะครับ
ขอโทษครับ
ถ้าไม่ใช่รถคันนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโซเนโอะล่ะ
อืมก็นั่นนะสินะ ลูกโอจ๋า ลูกโอจ๋าลูกโอ
ฮะ
ฮะ
เอ้ย
ก็เดี๋ยวโอไม่อยู่แต่ฉันอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่เรียนพิเศษแต่ก็ไม่อยู่จ้ะ
เออคือว่าแบบว่าอ่า
เออเออคืออ่ะตอนนี้เราแบบว่าไปทางนั้นนะครับ
คือ
อ๋อแต่ทางไหนทางไหนไปทางไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ นี่เร็วๆเข้าเร็วทางนี้ทางนี้ก็ต้องลองย้อนไปนะก่อนที่ซึเนโอะจะหายตัวไปอีกรอบนึงอะลองไปดูดู
อืม กลับไปแล้วจะทำอะไรเหรอ
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันละแต่ว่าตรงนั้นคือจุดที่ซึเนโอะหายไปไม่ผิดแน่เลย ไม่ว่าจะคิดยังไงนะลองไปดูนะ ไอ้รถคันนั้นมันก็น่าสงสัยแฮะ
อืม อื
อืม
มถ้าเราจับคุณป้าคนนั้นก่อนจะลักพาตัวล่ะ
เฮ้ยเขายังไม่ได้ทำอะไรแล้วจะไปจับได้ยังไงกันเล่า
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้นี่เลย
ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยจะทำยังไงดีแล้วเฮ้ย
เออจริงด้วยเราต้องพาซึเนโอะมาที่นี่ก่อนจะถูกลักพาตัวสิใช่ไหม
เฮ้ย เออก็ได้นะสิ เฮ้ยกระเป๋าหยิบของ
ตอนนี้เลย
เฮ้ย
เอาเลย Doraemon ตอนนี้แหละ
เอาฮึบเออเชิญเนี่ยโอ
เนี่ย
ยับเออ
อะไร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 วะตก
อ่ะได้แล้ว
จู่ๆทำอะไรของนายเนี่ย
ก็ปกป้องนายจากโจรลักพาตัวดิ
โจรลักพาตัวเหรออยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหนอะไหนไหน
อันไหนเหรอ
ฮะอ่ะจะว่าไปนะอยู่ไหนล่ะเนี่ยฮะเฮ้ยเออ
ก็ไม่รู้ อืมนั่นดิ
ไอ้ โจรลักพาตัวก็คือพวกเรานี่เองก็ดี
ไม่จริงอ่ะ
เฮ้ย มันไม่ใช่มีโจรลักพาตัวแต่แรกอยู่แล้ว หรือก็คือพวกเรากระต่ายตื่นตูมไปเองหมดเลยเนี่ย
โอ้ยทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้นั่นดิทำอะไรลงไปด้วยเหรอก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยนี่นะ
โกรธเลยพอสักทีบริการที่ไม่ได้เรื่องอย่างพวกนายเนี่ยฉันไล่ออกไม่
เอ้ยเอ้ย จะ เอ้ยเอ้
อ๋อ
เอาละวะ
ยเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเอาออกไปเลย
ช่วยด้ว
เอา
ย
เออเออ
อ๋อเออ